หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการสร้างตัวตนนั้นเนี่ยต้องออกหน้ากล้องเสมอไป จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะ การจะมีตัวตนบน TikTok หรือบนโลกออนไลน์มันไม่จำเป็นต้องออกกล้อง การพูดแบบนี้อาจจะขัดกับความเชื่อเดิมๆที่คุณเคยเรียนรู้มา คุณอาจจะไปเรียนกับโค้ชกับครูอะไรมาหลายคน แล้วคุณคิดว่าการสร้างตัวตนต้องออกหน้ากล้อง แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคน 80% ไม่กล้าออกหน้ากล้อง ใช่ไหมล่ะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้น ไม่งั้นคุณไม่หยุดดูคลิปนี้หรอก เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนในแบบฉบับของโค้ชบีคุณไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้อง แต่ช่องของคุณต้องมีตัวตนที่ชัดคำว่าช่องชัด หมายความว่าคนเข้ามาในช่องคุณแล้วรู้ครับว่าขายสินค้าอะไร รู้ว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร รู้ว่ามันเป็นช่องเกี่ยวกับอะไร แบบนี้เรียกว่าตัวตนช่องชัด ถ้าตัวคุณไม่กล้าออกกล้อง ตัวตนช่องคุณก็ต้องชัด ลูกศิษย์โค้ชบีมีอยู่หลายคนเลยนะครับ เข้าไปในหน้าช่องเขาเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าตัวตนของเจ้าของช่องเลย แต่เราสัมผัสได้เลยทันทีครับว่าช่องเนี้ยเขาขายอะไร อย่างเช่นคุณอภิสิทธิ์ศรีจักรครับ ไม่เคยออกหน้ากล้องเลยนะครับ แต่เข้าไปปุ๊บรู้ทันทีว่าช่องเขาขายหนังสือ การทำแบบนี้แหละครับเขาเรียกว่าการสร้างตัวตนออนไลน์แบบไม่ต้องออกหน้ากล้อง และมีอีกหลายหลายช่องเลยที่ทำแบบนี้ ซึ่งเทคนิคทั้งหมดเนี้ยโค้ชบีมีสอนด้วยนะ สอนอยู่ในซีรีส์ที่ปักตะกร้าอยู่ ชื่อซีรีส์ว่าขายของบน TikTok ให้ปังยังไงโดยไม่ต้องออกหน้ากล้อง หลายคนอาจจะไม่เคยเรียนรู้วิชาแบบนี้ แต่เชื่อไหมวิชาแบบนี้แหละที่โค้ชบีสอนแบบนี้แหละ หาเงินหลักหมื่นหลักแสนให้กับคนหลายคนให้กับลูกศิษย์โค้ชบีมาได้หลายคนแล้ว ซีรีส์นี้แบ่งเป็นทั้งหมด 11 คลิปความยาวรวม 3 ชั่วโมงครึ่ง เนื้อหาจัดเต็มแน่น ๆสำหรับคนที่อายเขินกล้อง ไม่กล้าออกกล้องโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ลองซื้อซีรีส์นี้ไปเรียนรู้ไปดูได้เลย รับรองว่าคุณคุ้มกับค่าเงินแน่นอนครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ในการขายของออนไลน์ในการขายของบน TikTok กดหัวใจกด save โพสต์กดติดตามกดแชร์โพสต์ให้กับคลิปของโค้ชบีด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าเวลาโค้ชบีสอนขายของออนไลน์อะไรใหม่ๆ คุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์